เรื่องนี้ค่ะ character เราเป็นยังไง
ครับผมก็เรื่องนี้นะฮะ character จะเป็นนักธุรกิจหนุ่มนะครับผม
ฮะ
ที่ที่ประสบความสำเร็จครับแล้วก็เป็นคนที่บุคลิกนิ่งๆครับแล้วก็ไม่ไม่กระตกกระตากไม่โหวกเหวกโวยวาย จะไม่จะเป็นคนที่เก็บอารมณ์ไม่ค่อย ไม่ได้แสดงออกมา
แสดงอารมณ์ออกมาครับ
ครับผมก็ค่อนข้างที่จะ สวนกับตัวเองนิดนึงนะฮะก็เราก็ต้องปรับกันเยอะมากพอสมควรนะครับผมในฝึกในการที่กับก่อนที่จะเปิดกล้องอะฮะเพราะว่า ก็ต้องเหมือนเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนทั้งการเดินเปลี่ยนทั้งใช่ฮะก็
ท่าเดิน
หนักอยู่ฮะ <laughs> ครับ
อันนัดนะครับ
ครับผม
นะคะ
ก็ส่วนนัทนะครับ character ของคนเดียวก็จะเป็นคนที่แบบเป็นคนน่ารักเป็นคนนุ่มนิ่มเงี้ยครับเวลาแบบหมามีเห็นก็เหมือนจะจะเอ็นดูอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งในความน่ารักนุ่มนิ่มนั้นฮะก็ยังแฝงปนไปด้วยความดื้อนะครับแต่ว่าจะดื้อจะแสบแค่ไหนก็ก็เดี๋ยวไปดูกันในซีรีส์นะครับ
อย่าง character มันต่าง
ครับ
อืม
จากตัวเรายังไงบ้างคะอันนี้ดูเป็นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า ครับผมก็ character ของคนเดียวใช่ไหมครับผมจริงๆพี่ก้า acting coach นะครับเขาบอกนัทว่า ให้นัทเล่นเป็นตัวเองเลยครับพี่ <laughs> ใช่ครับคือจริงๆเหมือนพี่ๆทุกคนเนี่ยครับคือพี่ก้าเขาจะวาง fix ไว้ให้ว่าแบบคือท่าเดินของคุณจะต้องประมาณนี้นะหรือแบบ character ของคุณมันจะต้องประมาณเนี้ยฮะ ใช่โดยพี่ก้าเขาจะมีหลักการทาง acting ของเขานะครับ
ฮะก็
แต่พอมาเป็นของนัทปุ๊บพี่ก้าเขาบอกว่านัทไม่ต้องทำเลยเลยลูกนัทแค่เป็นตัวเองเลยลูกแล้วแล้วมันก็จะดีเองฮะ
ครับเพราะว่า เพราะว่าบทบทมันค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างจะเหมือนนัทฮะที่ดื้อเงียบครับผมไม่ว่าเรื่องอะไรที่ที่
เออ ใช่ฮะ อืม
ทำนะฮะก็ก็จะแฝงในความดื้อก็คือความแสบนะครับผมก็คือทุกครั้งที่ผม
ครับ อืม
ที่ผมตีที่ผมดุนัทนะฮะคือผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากทำนะครับผมผมแค่แบบสอนนัทนะครับอย่าว่าผมนะครับมันเป็น
ฮะ
อันนี้คือดุดุในดุดุในบทบาทหรือดุในชีวิตจริงด้วย
บทบาทนะครับผม เอ่อทั้งหมดเลยครับแค่เอ่ออยากให้นัทเป็นเด็กที่น่ารักครับผมอย่าว่าอย่าว่าผมนะครับ
จริงๆพอมันเล่นนี่เรื่องที่สามด้วยกันแล้ว
อ่ะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง character มันจะต้องเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน
โอ้ เรื่องนี้เรื่องที่สี่แล้วป่ะพี่
ใช่ใช่
ไม่สิ
อ่า
เรื่องที่สี่แล้วครับผม
ก็
ฮะ
คือ เหมือน
อืม
เหมือนทุก character ก็ก็จะแตกต่างกันออกไปฮะ
อืม ทุกๆใช่ครับทุกๆเรื่องอืมเรื่องแรกก่อนเลย
ซึ่ง อ่า ใช่
อ่า
อ่าฮะปล่อยชุบไหม
หลังชุบ
เราเล่นเราเล่น
<laughs> เราเล่นเนี่ยครับ
ครับก็ เหมือนแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะเป็น
อืม
อ่าแตกต่างกันออกไปแต่ว่าในความแตกต่างเนี่ยมันก็จะมีอะไรที่ที่มันยังเหมือนกับ
ใช่ฮะ
เป็นเหมือนกันอยู่ในทุกๆเรื่องอะครับก็
อ่า
ในการปรับตัวแต่ละเรื่องมันก็ไม่ได้ไม่ได้ยากมาก
ครับ อืม
ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า
ฮะ
เราก็สนิทกันมากขึ้นแล้วก็แบบ
ครับผม
รู้ไส้รู้พุงกันมากขึ้นนะครับผมก็รู้แล้วมองมองก็รู้แล้วเนี่ยว่าคิดอะไรอยู่
ครับ อ่า
อะไรเงี้ยครับ ก็
คือ
ครับผม
มองก็รู้เลยว่าแบบอ่าใช่คิดอะไรอยู่นะฮะ
อ่ะมองหน้าผมแบบเนี้ยอืม
อืม
ด่ากูในใจ
เฮ้
<laughs> อันนี้ในใจนะ
ย อืม
ฮะ
จริงๆมีแอบด่ามะ
ไม่ไม่มีครับผมมี
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่ครับในจิตใจผมมีแต่ความหวังดีแล้วก็เจตนาดีให้กับพี่ชายคนนี้ครับ
เนี่ยครับเนี่ย
เออ
อันอันนี้อันนี้เรื่องจริงไหมคะเรื่องจริงไหมเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมสิ่งที่พูดออกมา
ผมก็โดนด่ามากขึ้นอย่างเงี้ยฮะ จริงครึ่งหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
จริงๆพี่แม็กเขาดุเราเก่งมะ
โอ้ยจริง ครับผมก็จริงๆดุไหมไม่ค่อยดุครับ ถ้า ไม่ค่อยดุแบบในชีวิตจริงเนี่ยครับเขาจะแบบก็ถาม ก็จะน่าแบบถ้ามีอะไรแบบไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะสอนกันตรงๆฮะแต่ส่วนใหญ่ก็แบบพี่แม็กก็จะแบบก็จะใจดีหรือแบบ นัทมีความช่วยเหลืออะไรพี่แม็กก็แบบจะเป็นคนที่แบบยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอครับผม ฮะแต่ถ้าในซีรีส์อะถามถึงครับผมดุทุกเรื่องครับแล้วก็ แล้วก็รังแกน้องนัททุกเรื่องเลยฮะ
จ้ะ
แต่ชีวิตจริงไม่เคยรังแกเลยเนาะ
ไม่ครับ
ไม่เหลือดีครับ <laughs> เราเล่นเราเล่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะแต่ก็มีบ้างฮะ
ไม่ ครับผมให้อยู่กับร่องกับรอยฮะ
อืม
เออจริงๆพี่นัทบอกว่ามองตาก็รู้ใจนัทคิดอย่างนั้นป่ะ
อ๋อ อ๋อมีตรงนี้นี่เอง ครับผมมองตาอืมรู้ครับพี่แม็กน่าจะรู้นัทคิดอะไรอยู่อะ
อ่ะแล้วเรารู้ไหมล่ะเพราะเราเล่นกับพี่กันมาหลายเรื่องแล้ว
ผมก็น่าจะพอสมควรฮะผมก็ผมว่าผมก็พอทายใจได้อยู่ครับเพราะว่าค่อนข้างจะ ทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ ผ่านอะไรด้วยกันมาค่อนข้างก็นิดนึงฮะ
<laughs> ครับผม
อย่างในส่วนของน้องเราทำไมต้องดุเขา
ครับผมก็อะไรที่บางอย่างที่ที่เหมือนกำลังวัยรุ่นนะครับผมกำลังโตฮะก็อยากอยากลองอยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรเงี้ยฮะก็
อืม อ่า
เราก็เป็นคนที่ผ่านมาก่อนไงก็ถ้าอะไรที่มัน
ครับ อาบน้ำร้อนมาก่อนนะ
ที่มันมากเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆปรามเขาแต่อะไรที่มันไม่ได้มากเกินไปก็ให้เขาทำครับเขาจะได้รู้เป็นบทเรียนอะไรเงี้ยครับ
อื ม อืม
แต่ดูน้องเขาเหมือนกลัวๆเรานะ
อืม
ครับเฮ้ย
ครับ
เฮ้ยอย่าทำงี้สิออกหน้ากล้อง
เฮ้ยอย่าตีอุ้ยเจ็บ
เฮ้ยใจเย็นๆอย่าทำต่อออกหน้ากล้องเป็นกลัวสิ
เราเล่นเราเล่นแกล้งครับจริงๆรักกันครับผม
ครับ ครับ
<laughs> ดูตา
ไอ้แล้วอย่างเวลาเล่นด้วยกันมาเรื่องที่สี่ละ
ตาแข็งจ้ะ
ฮะ
ไอ้พวกฉาก
ครับ
NC อะไรเงี้ยมันยังเขินอยู่ไหม
อ๋อ
อ่า
คือในสี่เรื่องนี้ยังไม่มีฉาก NC นะครับพี่
อ๋อ
ที่เราเคยเล่นกันมานะ
ใช่ของเราแทบจะแทบจะ
ของเราไม่ค่อยมีเลย
ครับผม
ครับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มฮะที่ผ่านมา
แต่เรื่องนี้เรื่องนี้จะมีไหม
อืม
ก็อ่า
เอ่อไม่
มีโอกาสครับ
ครับผมอยากให้แฟนๆคาดหวังดีกว่าครับ
<laughs> มีโอกาสมี
ผมบอกเลยว่า แฟนๆน่าจะเซอร์ไพรส์ฮะแต่ว่าอยากให้ติดตามจริงๆครับอยากให้ติดตามไม่อยาก spoil เลยแม้แต่น้อย
ครับผมก็ถ้าถ้ามันจะเป็นครั้งแรกก็จะเป็นครั้งแรกที่พิเศษมากๆครับ
ใช่ โอ้โห
ท่าท่าท่านะฮะท่านะเริ่มต้นด้วยท่า
คุณเอาสภาพลอยมาบนหัวเต็มไปหมดเลยนะ
คือเรายังไม่รู้ใช่ไหมเรายังไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหรือว่าหรือ
อ่ะถ้าถามว่าสมมุติถ้าเป็น
ครับผม
ว่ายังไง
ฉาก NC สำหรับเราเป็นยังไงภาพในหัวของ
ก็ยัง
เคยเคยเคยคิดไว้ไหมว่าถ้าเราเล่นด้วยกันแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
เรา เออจากนุ่มนิ่มอาจจะมากลายมาเป็นแบบว่าดุดัน
ฮะ
ดุเดือดหรือยังไง
อันนี้ก็ ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าภาพตรงนั้นมันจะเป็นยังไงอีกทีนะครับผม
ฮะ
ให้มันเป็นไปตามสถานการณ์แล้วก็บทบทแล้วกันครับผม
ครับ ฮะเอ่อ คือหลายๆเป็นปีๆแล้วฮะที่ที่ที่นัทเนี่ยยังเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็เนี่ยบรรลุนิติภาวะแล้วก็เขาบอกครั้งแรกต้องเป็นที่จดจำฮะก็ต้อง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 คงคงคง
ก็คือนัดเป็น
อันนี้คือเปิดซิงเหรอ
คำนี้ไว้ ฮะ
นัดเป็นฝ่ายรุกไม่ใช่อะไร
ฮะอันนี้อาจจะใช่ก็ได้ครับ
ครับผมอ่าฮะนัดแม็กครับนัดแม็ก
นัดแม็กนัดแม็กไม่ใช่แม็กนัดนะ
จริงๆจริงๆเรารู้สึกไงว่าเล่นมาสี่เรื่องอะแต่คู่เราฉาก NC ยังไม่ค่อยแบบว่า เหมือนคู่อื่นเขาแค่แบบว่าจับนุ่มนิ่ม
อืม
อ๋อครับที่ที่ผ่านมาก็จะให้ให้ให้แฟนๆจินตนาการครับผมก็
อืม อืม
เรื่องนี้ ถ้ามีนะครับผมในจินตนาการเนี่ยก็อาจจะออกมาเป็นความจริงแล้วก็ได้ครับ
ครับ ครับผม
ก็รอคอยอยู่ครับ
อ่ะแล้วอย่างนั้นรู้สึกไงบ้าง
ครับ
<laughs>
พี่เขาจะเปิดซิงเราเพราะเราบรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
โอ้โหครับผมก็
น่าเกลียดจังเลย
เริ่ม
ก็เห็นผมบรรลุนิติภาวะทีก็เอาใหญ่นะครับพี่คนนี้นะ
อันนี้เราพร้อมไหมคะ
จะมาอะไรผมนี่ไม่ถามผมสักคำเลยนะผม
ไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะครับผม
โอ้โห
เราพร้อมไหมน้องนัทเราเราเราพร้อมไหมพร้อมหรือยัง
ครับผม
ผมเปิดประตูอ้ารอไว้เลยครับรอเล่นรอเล่นรอเล่น
ครับผม อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหประเทศนี้เริ่มน่ากลัวฮะที่นี่เริ่มอยู่ยากครับ
รอเล่น รอเล่นครับรอเล่น
ที่นี่ที่ที่ประเทศอะไรเอ่ย
ที่นี่ <laughs> ที่นี่ประเทศไทยครับ
ครับ ครับผม
จริงๆพอเราเล่นด้วยกันสี่เรื่องนี้มันต้องดีไซน์คู่เราให้มันดูแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะมันมันคนละเรื่องเรื่องกันอย่างเงี้ย
ครับ
อ่
มีคุย
ครับ
า
กันมั้ย
คุยกันตลอดนะครับ
ครับผมคือแล้วก็ด้วยความที่
อ่า
character มันแบบค่อนข้างจะแตกต่างกับเรื่องอื่นๆอย่างชัดเจนอยู่แล้วเลยครับผมเหมือนหน้าที่ในการเป็นนักแสดงของเราก็น่าจะเป็นแค่แบบการที่แบบเราเราแบบรู้สึกมีความนึกคิดแบบตัวละครนั้นให้ได้แล้วก็แสดงในสิ่งที่ตัวละครนั้นแบบ express ออกมาให้ได้ครับนั่นคือหน้าที่ของเราฮะ
ครับก็เราจะคุยกันตลอดเวลาก่อนที่จะถ่ายซีนไหนหรือว่าเวลาเราอ่านบทเนี้ยเราก็จะมาคุยกัน
อืม อ่า ใช
วางไว้ว่าแบบเออ่มันจะประมาณนี้นะ
ตรงไหนมันลงยังไงดีอะไรเงี้ยฮะแล้ว
เราจะได้แบบเหมือนกับเข้าใจตรงกันอะไรเงี้ยครับจะได้ออกมาได้ดี
yes ใช่ครับ
ครับผม
แต่คู่เราก็แปลกนะคู่อื่นเขาเรื่องแรกสองเรื่องเขาก็ไปแล้วแต่คู่เรามาลากมาถึงเรื่องสี่ได้นะ
อ๋อ
อ๋อฮะเขาเรียกว่ายิ่งยิ่งเก็บอดเปรี้ยวไว้กินหวานฮะ
อันนี้คือคู่ อ่า
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ครับผมผมจะเทให้หมดเลย <laughs> เออ
ครับผม โอ้โห โหคุณเริ่มน่ากลัวคุณทุกวันนะเนี่ย
<laughs> เราเล่นนะ
เราเลยนะฮะ
ครับผม
ต้องรอลุ้นดูเนาะว่ามันจะออกมาในรูปแบบ
ครับ
ใช่ครับเพราะจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่รู้จริงๆครับผมก็ยังไม่รู้
ไหน
ครับผม
อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีครับ
อืม
ก็เตรียมเรียก
ดูหน้าพี่แม็ก
ไม่
เตรียมเรียกนัดแม็กเลยนัดแม็กเลยจบเรื่องนี้
คาดหวังกับบท NC มากอ่ะ
ฮะ
คือนัดแม็กแล้ว
ก็ถ้าก็ถ้าสมมุติว่ามีอาจจะเป็นนัทแม็กก็ได้นะฮะ
โอ้
อ่าสม
ย
ครับผมให้ผลงานมันบอกดีกว่าครับ
นี
เออ่
ครับ
อ่ะเอาฝาก
แหม
ฝากไหมคะ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับก็
ครับผม ฮะ
แฟนๆนิยายแฟนๆซีรีส์นะครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังแล้วก็จะทำให้
ใช่ครับ
ประทับใจในซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับผม
ใช่ครับผม
อืม
ฮะ
ครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งมีหลากหลายคู่หลากหลายอารมณ์นะครับทั้งโรแมนติก comedy แล้วก็ดราม่านะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่ะถ้าพี่แม็กจะเปิดซีนเรารู้สึกไงบ้าง
สนุกแน่นอน
อันนี้ส่วนตัวแน่เลยครับ
<laughs> รู้สึกยังไงล่ะครับผมก็
อืม
ไม่รู้ต้องรู้สึกไงดี <laughs> อาจจะรออาจจะเอ่ม
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเราดูตอนนั้นแล้วกันครับเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปดูว่าจะรู้สึกไงตอนนี้คิดไม่ออก
ครับ ก็ตาม character ฮะผมดุ
อ่าส่วนผมก็ก็ก็กลัวนะฮะ
ครับ <laughs> เราเล่นนะครับ
<laughs> นะฮะ นะ นี่ครับขอบคุณครับ
ครับผม